ความเข้าใจนะคะ ที่อ่านข้อธรรมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คิดดีพูดดี เจตนาดี ปรารถนาดี การที่เราพูดดีกับคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือพ่อบ้านหรือลูกของเรา การที่เราพูดดีคิดดีก็จะเริ่มจากคนในครอบครัวเราก่อน แล้วก็พูดดีกับทุกคนที่เราพบเจอเพื่อนที่ทำงาน หรือทุกคนที่เราพบเจอ ความคิดคำพูดและการกระทำ เราก็ต้องออกมาจากจิตใจที่งดงาม ออกมาจากใจที่ไม่ปรุงแต่งคำพูดออกจากใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังผลจากการที่เราคิดดีหรือปฏิบัติต่อผู้อื่น โดยทำด้วยใจที่ดีงาม ให้อภัยอโหสิกรรมต่อตัวเองและคนอื่น บางทีก็จะมีเรื่องเกิดขึ้นให้ผิดใจหรือทะเลาะกัน เราก็ให้อภัยอโหสิกรรม อย่าไปยึดติดหรือตามอารมณ์ที่เครียดแค้นอาฆาตมาดร้าย มันก็จะทำให้ใจเรามืดมนกลายเป็นคนจิตใจที่ร้อนรุ่มวุ่นวาย ถ้าเราดึงสติรู้ทันอารมณ์ เมตตาอโหสิกรรมแผ่เมตตาจิตใจเราก็จะเย็นลงมีแต่เมตตาให้ทานต่อมนุษย์และสัตว์ และทุกสิ่งที่เราปฏิบัติดีปรารถนาดีเจตนาดี จะนำพาความสุขความร่มเย็นมาสู่ครอบครัว มีแต่ความสุขกายสุขใจครอบครัวพบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดอะไรไว้ก็หวังสมปรารถนาทุกอย่าง นี่แหละคือผลบุญที่เราทำดีให้เป็นจริตนิสัยติดตัวเราตลอดไป ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบขยายข้อธรรมในวันนี้เลยนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ